คือคนไต้หวันใส่แว่นกันเยอะมาก 90% ของคนที่นี่จะมีสายตาสั้นเปอร์กลัวเสียงกัดเอเปิลเปอร์ไม่กินของทอดเลย ที่ดูประจำก็มีรายการข่าวใส่ไข่ที่เปอร์จะตามข่าวสารของไทย เด็กไต้หวันทุกคนต้องเคยเลี้ยง สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ วันนี้เปอร์จะมาทำ 20 Fact About Me เนื่องจากช่อง JUSTPer มี Subscriber ครบ 10,000 sub แล้ว ก็อาจจะยังไม่ดูเป็นตัวเลขที่แบบว่าเยอะมากๆเนาะแต่เปอร์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามตลอด 3 เดือนที่ผ่านมานะฮะ และเปอร์ก็อยากจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักตัวเปอร์มากขึ้นนะครับไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูหรือเปล่า แต่เปอร์อยากเล่า ข้อแรกนะครับเปอร์มีชื่อไทยชื่อวงศกร แต่ว่าไม่มีนามสกุลไทยนะครับ เพราะว่าเปอร์ไม่มีครอบครัวที่เป็นคนไทย แต่ก็ชอบแบบเรียกขำๆเลยว่าวงศกรเมาเลอร์อย่างเงี้ย เพราะว่าย่าหล่อเหมือนมาริโอเมาเลอร์ ข้อ 2 นะครับ เปอร์เป็นคนไต้หวัน 100% ไม่มีเชื้อสายไทยเลย แล้วที่พูดภาษาไทยได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนเปอร์เรียนมหาลัยปีหนึ่งอยู่ๆไม่รู้ว่าเหตุผลใดทำให้เปอร์อยากจะเข้าคอร์สภาษาไทยในมหาลัยที่ไต้หวันนะครับ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ตอนนั้นจนมีโอกาสได้ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ม.กรุงเทพมา1เทอม ซึ่งเรื่องราวการเรียนภาษาไทยของเปอร์มันค่อนข้างยาว เดี๋ยวเปอร์อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งออกมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะข้อที่
Okay.
4 นะคะ เปอร์พูดได้ 3 ภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ ข้อที่ 5 ตอนนี้เปอร์อายุ 27 ขวบแล้ว ก็ยังเด็กอยู่นะคะ <laughs> ไอมาก พูดประโยคนี้ออกมาได้ ก็เป็นเด็กที่เกิดปี 1994 ก็คือพ.ศ. 2537 แล้วเปอร์มีพี่ชายคนหนึ่งกับพี่สาวคนหนึ่งนะคะ เปอร์เป็นลูกสุดท้องเลย ซึ่งพี่ชายพี่สาวกับเปอร์ 3 คนนี้เราห่างกันคนละปีเอง ก็เลยแบบอยู่ด้วยกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเลยอะข้อที่ 7 เปอร์เป็นคนที่ต้องเข้าฟิตเนสอาทิตย์ละ 5 วัน เคยถูกเพื่อนบอกว่ามึงเป็นคนแห้งว่ะ ซึ่งก็ไม่ผิดเพราะว่าเมื่อก่อนเปอร์เป็นคนที่แบบผอมมากแบบผอมสุดๆ เปอร์เลยแบบไม่ยอมไง อยากจะแบบออกกำลังกายให้ตัวเปอร์แบบหนาขึ้นมาบ้าง ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นเปอร์ใส่แว่นใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเปอร์ใส่ตาสั้นแล้วก็อาการค่อนข้างหนักด้วย ระดับสูงถึง 850 เลย คือคนไต้หวันใส่แว่นกันเยอะมาก แบบเคยอ่านข้อมูลว่ามี 90% ของคนที่นี่จะมีสายตาสั้น ก็คือเป็นตัวเลขสูงที่สุดในโลกเลยนะ ต่อมาข้อที่ 9 เปอร์ทำอาชีพเป็น PR Marketing ที่ค่ายเพลงในไทเป ก็คือแบบดูแลนักร้องศิลปินอย่างเงี้ยครับ และถึงแม้ว่าตอนนี้เปอร์ทำงานในไต้หวันใช่ไหมครับ แต่ก็ยังดูรายการไทยอยู่ ที่ดูประจำก็มีรายการข่าวใส่ไข่ที่เปอร์จะตามกระแสตามข่าวสารของไทยเรื่อยๆทุกวันนะครับ แล้วก็มีพุทโธพุทโธที่เปอร์ชอบฟังมาก ชอบฟังพี่เผือก พี่ต้นหอมกับพี่เติ้ลมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวพุทโธเรียนทุกคน แล้วฟังรายการดูรายการพวกนี้ก็คือช่วยให้เปอร์แบบไม่ลืมภาษาไทยอะข้อที่ 11 วงดนตรีไทยแรกที่เปอร์รู้จักคือวง 321 Kamikaze นะคะช่วงที่เปอร์เริ่มรู้จักภาษาไทยมากขึ้นนะคะก็เป็นช่วงที่ 321 เขาออกซิงเกิลเน้นออกมา ก็นั่นแหละ ส่วนซีรีส์ไทยที่เปอร์ชอบที่สุดนะครับ ก็คือ Hormones วัยวาวุ่น เปอร์ชอบมาก แล้วก็ดูมาแล้ว 3 รอบ และมักจะแนะนำให้เพื่อนๆ คนไต้หวันรอบตัวไปดู ข้อที่ 13 เปอร์เป็นคนที่ชอบกินผลไม้ชนิดต่างๆ ขนาดทุเรียนหลายคนเขาไม่กล้ากินเหม็นทุเรียนเงี้ย เปอร์กินได้ แต่ว่าเปอร์กลัวเสียงกัดแอปเปิลก็คือเวลามีคนจะกัดแอปเปิลหรือว่าเคี้ยวแอปเปิลคือกลัวมากๆกับเสียงนั้น เสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย ไม่ได้เลย แล้วก็ได้ยินทีไรก็คือขนลุกอะกลายเป็นว่าเพื่อนในออฟฟิศเวลาเขาจะกินแอปเปิลเขาก็จะบอกเปอร์ก่อน แล้วก็เปอร์ก็จะใส่หูฟัง ไม่ก็เขาก็จะไปกินที่อื่นแทน เรื่องที่ 15 นะครับ เปอร์กินของทอดไม่ได้ พวกของ deep fry เช่นไก่ทอด หมูกรอบ เฟรนช์ฟราย ไส้กรอกทอด อะไรต่างๆนะครับ เปอร์จะไม่กิน เพราะว่าสมัยม.ปลายเปอร์มีสิวขึ้นเยอะมาก แล้วมันไม่ใช่แบบแค่สิวเล็กๆน้อยๆที่แบบขึ้นถี่นะ แต่จะเป็นสิวโคตรใหญ่เลย แล้วก็มันเจ็บมาก เปอร์ก็เลยไปหาหมอ หมอก็แนะนำว่าอย่าไปกินของทอด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือเปอร์ไม่กินของทอดเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบ pan fry เช่นแบบไข่ดาว ไข่เจียวอย่างเงี้ย เปอร์ก็ยังกินได้ เพราะว่าน้ำมันของมันน้อยกว่า ข้อที่ 16 เปอร์เป็นคนกลัวหมา กลัวหมาแบบไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเคยโดนอะไรมาทำให้เปอร์มีปม ก็คือเวลาเจอหมาตัวเปอร์จะแบบเกรงอะเกรงมากๆ ไม่กล้าเข้าไปแบบไปจับหมาไปเล่นกับหมา เลย แต่ว่าพอโตขึ้นอาการอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเบาลง ก็อาจจะมีหมาบางตัวที่เปอร์จะโอเคเล่นกับมันได้ แต่โดยรวมแล้วอ่ะคือเวลาเจอหมาแรกๆก็อาจจะยังแบบ ไม่เอาดีกว่านะ และสัตว์เลี้ยงที่เปอร์เคยเลี้ยงก็มีน้องเจี๊ยบที่เลี้ยงตอนประมาณป.1 หรือป.2 นะคะ มันเป็นแบบการบ้านช่วงปิดเทอมใหญ่ ครูก็คือให้เด็กๆในห้องทุกคนต้องเลี้ยงเจี๊ยบ ก็ให้ทุกคนแบบไปดูการเติบโตของเจี๊ยบป.4 ถึงป.6 ช่วงนั้นนะครับ คือเด็กไต้หวันทุกคนต้องเคยเลี้ยงหนอนไหม ก็คือวิชาชีววิทยาของไต้หวันในสมัยนั้น จะให้นักเรียนไปเลี้ยงอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยงทีละแบบไม่ใช่1ตัว2ตัวนะ เป็น10 15 20 เลยอ่ะ คือเอาจริงๆมันก็น่าหยีนะ แล้วบางคนคือจะกลัว แต่ก็ต้องฝืนตัวเองไปเลี้ยงให้ได้ จนล่าสุดสัตว์เลี้ยงที่เปอร์เลี้ยงจะเป็นน้องเต่า เปอร์ก็ได้ตั้งชื่อให้น้องตัวนี้ ชื่อน้องแดง เพราะว่าเต่าอ่ะเป็นสีเขียวใช่ไหม เปอร์ก็เลยอยากให้น้องชื่อน้องแดง แต่ว่าน้องมันก็คืออยู่กับเปอร์ไม่นาน อยู่ประมาณ4เดือน น้องก็ไปแล้วเพราะว่าเป็นไข้ แล้วเปอร์ก็พาไปหาหมอ พาน้องไปฉีดยาฉีดวิตามินด้วย แต่สุดท้ายก็คือ จากเราไป เปอร์เป็นคนที่บ้าชาร์จแบตมาก ทุกครั้งที่จะออกจากบ้านนะ เปอร์ต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ให้มันเต็ม100ก่อน ไม่งั้นออกไปแล้วจะรู้สึก เฮ้ย ใจไม่ดีว่ะ มันพอใช้ไหม ทั้งที่มันก็พอใช้แหละ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเวลา iPhone มีแบตน้อยกว่า 20% มันก็จะเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนใช่ไหมครับ ว่าแบตเหลือไม่ถึง 20% เงี้ย เปอร์จะรู้สึกเฮ้ยไม่ได้ละ ต้องรีบไปหาที่ชาร์จ ต้องรีบไปหาที่เสียบปลั๊กเลย มีใครเป็นแบบนี้เหมือนเปอร์ไหม คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ข้อที่ 19 นะครับ เปอร์เป็นคนที่แบบกวนๆ ขี้แกล้ง ชอบไปแกล้งเพื่อน แต่ก็โดนเพื่อนแกล้งกลับบ่อยเหมือนกัน ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะครับผมก็ประเทศที่เปอร์อยากไปมากที่สุดณตอนนี้ก็จะเป็นประเทศไหนไม่ได้ นอกจากประเทศไทยแล้ว คืออยากกลับประเทศไทยมาก อยากไปกินอาหารไทยที่นู่น อยากไปเจอเพื่อนๆที่นู่น คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทย เลยอะ แต่ก็อาจจะต้องอดไว้ก่อนเนาะ รอน่านฟ้าที่นี่แบบเปิดให้เปอร์บินไป แล้วก็บินกลับไม่ต้องกักตัวได้ ถึงวันนั้นเปอร์ก็จะรีบไปเป็นคนแรกเลย โอเคทุกคนทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 20 Fact about Per นะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่เรื่องที่ไม่มีสาระก็น่าจะเยอะกว่า หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักตัวเปอร์มากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามเปอร์ให้นานๆนะครับ และถ้าเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เปอร์ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เปอร์นะครับ ขอบคุณครับ